อ่ะเลิกเรียนมานะครับกิจวัตรประจำวันของ
ปังปังปังหลีกทางอ้ายก่อนปังปัง
น้องวายุ อ่ะ วันนี้ มีการจะปล่อยควายเองด้วยปล่อยควายออกนอนน้ำแล้วครับ ตอนนี้กำลังฝึกปังๆนะครับสำหรับน้องวายุเนาะเด็กน้อยเลี้ยงควาย ชายตัวเล็กอ้าว <laughs> ลงขี้ตมเลย <laughs> เหยียบตมเลยเนาะ อ่ะอารมณ์ดีออกไปก่อนเพื่อนเลย ปังปังน้อยออกมาโอ้โหก็สิหิวแห้งเนาะปังเนาะ บ่มื่นหูมื่นตาเลยจะออกมาเลยกินเลย ออกมาไม่มีทีท่าว่าอะไรกินอย่างเดียว อะ โอ้ย <laughs> เก็บมันเหยียบตีนเขาไว้ อ่ะ โผดพ่อบอกหม้อบอกถอย โอ้ ฝัน มิดจัดเลยบัดเจ้าบังเขามิดจัดเลย ช่วงแรกกิจกรรมช่วงค่ำ บ่ายแก่ๆเนาะ ถ้าไม่ไปไหนก็จะปล่อยออกมาแทะเล็มกับบรรยากาศดีๆบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะวิถีชาวควาย ปล่อยการแทะเล็มออกเล่นน้ำเนาะ ตัวตึงไงคุณ ไม่ ตัวตึงตัวป่วน ตัวตึงตัวป่วนอ่ะ ดูกัน ว่าจะเข้ากับฝูงได้ไหมว่าจะเข้ากับเพื่อนๆได้ไหมสำหรับ ปังปังน้อย นะคะ พากันออกลงเล่นน้ำแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วรองเท้าไปไหนอะคะ มาใส่รองเท้าอ่ะมาเช็ดแม่ทำไมอะลูก อ่ะมือเปียกไปจับอะไรถึงมือเปียกอะ